หวาน ฉันสอบเข้ามหาลัยมีอนันต์ได้แล้ว ไม่เป็นไรนะ เธอสอบเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เธอทำดีที่สุดแล้วล่ะ
ส่วนฉันอะสอบได้มหาลัยคำจาง ต่อไปเนี้ย พวกเราจะต้องเรียนไกลกันแล้วนะ
ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
นุ่น นี่เธอจริงๆใช่ไหมอ่ะ
หวาน นี่เธอ
ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลน่ะ ทุกคนคะ นี่คือเพื่อนของฉันเอง เขามีความสามารถมากมายเลยค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นคนแนะนำมาเนี่ย วันนี้ให้เขาเริ่มงานเลยนะคะ
ได้เลยครับหัวหน้า
นุ่น ต่อไปเนี้ย เราจะได้เคียงข้างกันอีกรอบนึงแล้วนะ ไปะเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงกาแฟเธอเอง ไปกัน นี่ เธอชอบผู้ชายคนนั้นใช่เปล่า
ตรงสเปคฉันเลยแหละแก เฮ้ย เขากำลังมองมาทางนี้แล้วอะเดินมาทางนี้แล้วอะแก
โทษนะครับ ผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
เร็วๆสิ เออ
ได้แล้วครับ ผมไปก่อนนะ ไปคุยกันในไลน์นะครับ
ว้าว คนกำลังจะมีความรักอะเนาะ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะ
โอ้ยไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
เสียงข้อความอะไรอะ
สวัสดีครับ คุณช่วยส่งไลน์เพื่อนของคุณให้ผมได้ไหม เมื่อกี้ผมไม่กล้าขอไลน์เขาโดยตรง
ข้อความโฆษณาแก ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย เธอ นั่นหวานของหัวหน้านี่ฮะ เฮ้ย หวานเธอเป็นคนขับรถของหัวหน้าเหรอ
เปล่านะ รถคันนี้ฉันเพิ่งซื้อใหม่เองอะ
โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้เธอต้องฉลองสิ ที่เธอซื้อรถใหม่อ่ะ
ได้สิ งั้นเดี๋ยวเลิกงานอะเราไปร้านคาราโอเกะกัน เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
อย่างนี้ต้องฉลอง
สวัสดีค่ะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะบอส
หวาน หัวหน้าโทรมามีอะไรหรือเปล่าวะทำไมเธอดูดีใจจังเลยอะ
หัวหน้าโทรมาเรื่องเลื่อนตำแหน่งน่ะ ทุกคนคะ ฉันมีเรื่องจะบอกค่ะ นุ่น พอได้แล้ว
ทำไมไม่ว่าเรื่องอะไรอะเธอจะต้องอวดฉันตลอดเลยฮะ ตั้งแต่เล็กจนโตอะฉันขยันกว่าเธอ ทำไมเธอถึงสอบมหาวิทยาลัยคำจางได้ แต่ฉันถึงได้มีอนันต์ ทำไมเธอถึงได้ซื้อรถใหม่ ได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนเพิ่มเยอะกว่าฉัน ส่วนฉันเนี่ยเป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆ ส่วนคนที่ฉันชอบอ่ะ ก็ดันชอบเธออีก
นุ่น ทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เพื่อนที่ดีอ่ะ ต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็ยินดีที่อีกฝ่ายหนึ่งประสบความสำเร็จนี่
คนอื่นได้ดีกว่าฉันน่ะไม่เป็นไร แต่เธออะจะได้ดีกว่าฉันไม่ได้เข้าใจไหม
แต่ว่าเมื่อกี้ที่บอสเขาโทรมา เพราะว่าเขากำลังพิจารณาเลื่อนตำแหน่งของเธอนะนุ่น เพราะว่าฉันอะชมเธอมาตลอด ว่าเธอเก่ง เธอมีความสามารถอะ
เป็นไปไม่ได้อะ
นุ่น ฉันว่าเธอกำลังเข้าใจหวานผิดนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หวานเขาก็ชมว่าเธออะขยันทำงานเก่ง แถมยังนิสัยดีด้วยอ่ะ
ใช่นุ่น เธอเข้าใจหวานผิดไปแล้วนะ
แล้วรถคันนี้ที่ฉันซื้อมา ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยสัญญากันไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าใครหาเงินได้ก่อน คนนั้นจะต้องเป็นคนซื้อรถ แล้วรถคันนั้นอ่ะ จะเป็นของพวกเราสองคน
หวาน เธอต้องสัญญานะ ว่าถ้าใครหางานได้ก่อนอ่ะ คนนั้นต้องเป็นคนซื้อรถ หลังจากนั้นน่ะ เราจะได้ทำงานด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน และก็เป็นเพื่อนกันตลอดไป สัญญานะ
อืม ฉันสัญญา
หวาน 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 ฉันขอโทษนะหวาน เราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอ เธอให้อภัยฉันได้ไหมอะ
ที่เธอรีบตามฉันมาต่อเนี่ย เป็นเพราะว่าเธออยากเป็นเพื่อนฉัน หรือว่าเพราะเธอห่วงเรื่องเลื่อนตำแหน่งกันแน่อะ
เพื่อน ไม่ต้องดีตลอดเวลา ขอแค่รักษาสัญญา และไม่อิจฉากันก็พอ